หนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสมาสักพักแล้วแล้วก็ถามว่าเอาไหมเอาไหมสนับสนุนไหมเพราะไม่ใช่แค่คนไทย ชาวต่างชาตินะฮ่องกงคนจีนมาบ้านเราหลายท่านก็มาเรื่องนี้เลยนะ
ค่ะ
เศรษฐกิจสายมูใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กำลังมาแรงตอนนี้นะคะกับธุรกิจสายมูเศรษฐกิจสายมูมูเตลูที่ว่านี่แหละค่ะหวังจะกระตุ้นเม็ดเงินได้นะคะจะมูเตลูขนาดไหนจะมีไอเดียทำเงินอย่างไรวันนี้คุยกันลึกๆเลยนะคะติดตามได้ทันเศรษฐกิจค่ะ ได้เวลาทันเศรษฐกิจกับสุภวรรณโตค่ะชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยนะคะเรื่องของไอเดียทำเงินค่ะท่ามกลางเศรษฐกิจชะลอตัวหลายคนบอกว่าอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะวันนี้จะพาไปดูไอเดียใหม่ๆหวังว่าหลายคนจะมีไอเดียแล้วก็ไปต่อยอดทำเงินสร้างรายได้ได้นะคะกำลังพูดถึงธุรกิจมูเตลูคุณผู้ชมคะกำลังมาแรงในตอนนี้นะคะแล้วปรากฏว่าไปเปิดดูตัวเลขรายได้กวาดรายได้ไม่น้อยละค่ะนี่เลยนะคะธุรกิจสายมูปลุกพลังศรัทธากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเงินสะพัดสูงถึง 15,000 ล้านค่ะคุณผู้ชมฟังตัวเลขนี้ไม่ผิดนะคะฉะนั้นไปดูเนื้อในกับธุรกิจนี้กันหน่อยมีเสน่ห์น่าลงทุนขนาดไหนค่ะเริ่มต้นแบบนี้กันก่อนนะคะจะทำธุรกิจสายมูต้องรู้จักคำคำนี้ค่ะนี่เลยมูเก็ตติ้งมูเก็ตติ้งมาจากอะไรมาจากคำว่ามูเตลูผสมกับคำว่า marketing หรือว่าการตลาดค่ะมูเตลูถ้าเอาจริงๆเนี่ยก็แปลความหมายเชิงบวกนะคะหมายถึงความเชื่อในเชิงบวกไม่ว่าจะเป็นทำให้มีเสน่ห์มากขึ้นทำให้รวยขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยค่ะเป็นความหมายนะคะนั่นหมายถึงว่าเป็นการเปลี่ยนความเชื่อความศรัทธาให้กลายเป็นสินค้าและก็บริการค่ะเพื่อจะไปตอบสนองผู้บริโภคในแต่ละกลุ่มเป้าหมายนะคะต้องบอกนะคะว่ากระแสตอนนี้มาแรงจริงๆแล้วเริ่มกระจายไปในหลายธุรกิจที่เกี่ยวข้องแล้วไปดูต่อค่ะ ชวนคุณผู้ชมไปเปิดดูอัตราการจดทะเบียนการจัดตั้งธุรกิจความเชื่อที่ว่ามูเตลูที่ว่านะคะเพราะล่าสุดค่ะทางอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ถึงขั้นเปิดตัวเลขให้ดูเลยค่ะนี่เป็นตัวเลขบริษัทที่มีการจัดตั้งขึ้นมานะคะย้อนหลังไป5ปีค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ปี62ยาวมาจนถึงปี66นะคะ62เนี่ยมีคนจดทะเบียนจัดตั้งเพียง11รายจากนั้นขยับเพิ่มขึ้นมานะคะ63 11ราย64 20ราย65 24รายนะคะ66 33รายจนมาถึง3เดือนแรกของปีนี้ค่ะปรากฏจดทะเบียนจัดตั้งเพิ่มอีก12รายนะคะจะเห็นว่าคนมาสนใจกันเยอะแต่ฝั่งอธิบดีบอกว่าเอาเข้าจริงคนส่วนใหญ่ทำธุรกิจมูเตลูในนามของส่วนบุคคลค่ะยังคงมีอยู่น้อยมากที่จดทะเบียนจัดตั้งเป็นบริษัทนะคะงั้นพาไปดูรายได้ตัวเลขกันก่อนค่ะ ตัวเลขผลประกอบการในธุรกิจความเชื่อความศรัทธาที่ว่านะคะ ปรากฏว่ารายได้แต่ละปีก็ไม่น้อยคุณผู้ชม ปี 62 นะคะ เกือบเกือบ 25 ล้าน ปี 63 ขยับขึ้นมาเกือบเกือบ 29 ล้านนะคะ 64 61 ล้าน 65 ขึ้นมาเป็นหลักร้อยล้านแล้วค่ะ 148 ล้านนะคะ และมีการประมาณการคาดการณ์ว่าปี 66 คุณผู้ชม จะมีเงินหมุนเวียนราวๆ 15,000 ล้านค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขที่มาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ กับกระแสมูเตลู เห็นแบบนี้แล้วจะพาไปดูไอเดียทำเงินกันบ้างคุณผู้ชม ตอนนี้ต้องบอกนะคะว่าหลายคนเริ่มกลับมาสนใจในธุรกิจนี้มากขึ้นค่ะทำอะไรได้บ้างถ้าพูดถึงธุรกิจมูเตลูนะคะ นี่เลยค่ะ ดูดวงออนไลน์ เริ่มเห็นบ้างไหมคะ ตอนนี้เนี่ยรับดูดวงกันทางออนไลน์นะคะ ถ้าเห็นหน้าค่าตากันเนี่ยวิดีโอคอลอัพราคาอีกแบบนึงนะคะ 30 นาที 399 บ้าง 1 ชั่วโมง 999 บ้าง แล้วแต่ความดังของหมอดูนั้นๆนะคะ ก็จะมีตั้งแต่โหราศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ บางคนนี่ตั้งถึงขั้นว่า 2 คำถาม 99 บาท ถามมากกว่านั้นราคาขยับสูงขึ้นค่ะ นี่เป็นธุรกิจดูดวงออนไลน์นะคะ ส่วนเครื่องประดับเพิ่มความมงคลเริ่มมาแรงค่ะ ทั้งแหวนนะคะ ทั้งสร้อยข้อมือ สร้อยคอต่างหูนะคะ หลายคนก็เริ่มเอาหินมงคลมาร้อยใช่ไหมคะ มีความเชื่อเรื่องของความรักการงานเนี่ยคุณผู้ชมคะสุขภาพนะคะ ก็เริ่มมาในรูปแบบของเครื่องประดับ แล้วเครื่องประดับนะ ต่างชาติ จีนเอยสิงคโปร์เอยมาเลเซียเอยนะคะ นิยมมากหลายแบรนด์ในเมืองไทยเนี่ยไปดังในต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะ ดูต่อค่ะ เครื่องแต่งกายกระเป๋าของใช้ก็ไม่น้อยหน้านะคะ จะเริ่มเห็นว่ามีเหล่าบรรดาเสื้อผ้าคุณผู้ชมใช่ไหมมีกระเป๋าของใช้ต่างๆ ที่ไปเกาะกระแสกับธุรกิจมูเตลูด้วยนะคะ ใส่เสื้อประจำวัน ใส่แล้วโชคดี ใส่แล้วจะเฮงๆเนี่ยค่ะ เครื่องสำอางมงคลก็เหมือนกัน เริ่มแล้วนะคะ เริ่มเห็นมีลิปสติกค่ะ ลิปสติกทาแล้วคนรักคนหลง เริ่มมีแป้งใช่ไหมคะ ปะหน้าแล้วทำให้มีเสน่ห์เย้ายวนมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงธุรกิจต้นไม้มงคลค่ะ กวักเศรษฐีใช่ไหมคะ ต้นไม้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐี ยิ่งปลูกแล้วก็ยิ่งรวยมากขึ้น มีอยู่ช่วงหนึ่งปลูกต้นไม้มงคลนี่กระแสเม็ดเงินไม่ธรรมดาค่ะ เบอร์โทรศัพท์มงคลเหมือนกันคุณผู้ชมคะ เบอร์ไหนเป็นเบอร์มังกร เบอร์ไหนลงท้ายด้วย 999 เบอร์ไหนเป็นเบอร์ตอง เลขก็ยิ่งสูงขึ้นนะคะ ใครทำธุรกิจด้านนี้ก็ได้ตัวเลขไม่น้อยค่ะ รวมถึงธุรกิจท่องเที่ยวสายมูนะคะ เป็นไกด์นำเที่ยว หลายพื้นที่เองนะคะ ก็มีแหล่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญนะคะ ถ้าคนในพื้นที่พาท่องเที่ยวด้วย ก็ยิ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากขึ้นนะคะ ก็ส่งผลดีต่อธุรกิจโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารในพื้นที่นั้นๆ แล้วนี่ค่ะปิดท้ายกันด้วยวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ หลายคนเริ่มเห็นแล้วนะคะวอลเปเปอร์ใครที่มีฝีมือหน่อย รับวาดรูปใช่ไหมคะ ออกแบบเอาเทพเจ้า มาประดับตกแต่ง มีส่วนสำคัญในวอลเปเปอร์นั้นๆ ได้รับกระแสตอบรับดีไม่น้อยค่ะ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนไอเดียนะคะ ในธุรกิจสายมูค่ะ พาไปดูต่อ เพราะสิ่งที่เราเห็นนะคะก็มีการประมาณการคาดการณ์กันไว้คุณผู้ชม อย่างฝั่งของอาจารย์ธนวัฒน์นะคะจากหอการค้าไทยก็เคยประเมินเอาไว้คุณผู้ชมนะบอกว่าธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อค่ะ ความเชื่อสายมูหมอดูฮวงจุ้ยเนี่ยค่ะธุรกิจซอฟต์พาวเวอร์ไทยจะเป็นธุรกิจที่มาแรงมากๆในปีนี้นะคะ และคาดการณ์ว่าเงินสะพัดก็ไม่น้อยละค่ะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยเงินสะพัดราวๆหลักหมื่นล้านนะคะ 10,000 ถึง 15,000 ล้าน ตัวเลขมันโตขึ้น 10-20% ด้วยซ้ำไป ถามว่าทำไมหลักๆเลย คนไทยยังมีความเชื่อค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะมีไอเดียทำเงินไม่น้อยจากนี้กับธุรกิจสายมูค่ะ นี่เป็นทั้งหมดนะคะทันเศรษฐกิจช่วงนี้ที่นำมาฝากกันกับสุภวรรณโต พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมานะคะ ข่าวเที่ยงเนชั่นค่ะ